สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY ครับ สำหรับวันนี้นะผมจะมาเพิ่มตัวซัพวูฟเฟอร์ให้กับทีวีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะเป็นการสาธิตวิธีการต่อตู้ซัพวูฟเฟอร์นะจากกล่องทีวีดิจิตอลตามมาดูกันเลยครับ นี่คือทีวีปกติทั่วไปนะยังไม่ได้ต่อในส่วนของซัพวูฟเฟอร์เสียงมันก็ออกมาปกติครับผมดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะทีวีตัวนี้นะผมจะรับสัญญาณทีวีมาจากกล่องทีวีดิจิตอลนะฮะยี่ห้อ Family นะครับ เราลองมาพลิกดูด้านหลังกันครับ ตัวแรกที่เพื่อนๆเห็นนะฮะก็จะคุ้นหูคุ้นตาเป็นพิเศษนะฮะมันเป็นช่องสำหรับเสียบเสาอากาศนั่นเองครับ ที่ต่อกับเสาอากาศก้างปลา แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆนะอยู่ใกล้กับจุดส่งสัญญาณทีวีนะเพื่อนๆสามารถใช้หนวดกุ้งตัวเดียวนะก็สามารถรับสัญญาณได้แล้วล่ะครับ ส่วนสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะเราจะต่อเข้ากับทีวีแบบนี้ครับผม เพราะว่าจะได้ภาพที่ Full เอช ดี ส่วนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเสียบแจ็ค อาร์ ซี เอ สำหรับทีวีเก่านั่นเองครับ ที่มันต้องการสัญญาณ สาม เส้น และในวันนี้นะเราจะต่อเสียงซับผ่านรูเสียบตรงนี้นี่แหละครับ โดยเราจะใช้เพียง สอง ช่องนี้นะฮะ นั่นก็คือสีขาวกับสีแดง ส่วนสีเหลืองนะมันจะเป็นระบบสัญญาณภาพ เราจะไม่ใช้งานตัวนี้ครับ เพื่อนๆก็หาแจ็คนะให้ปลายทั้งสองด้านเนี่ยเป็นตัวผู้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะมาใช้งานสองตัว ซึ่งปกติร้านขายของถูกทั่วไปก็มีขายนะฮะ เพื่อนๆก็นำตู้ซับที่ไม่ได้ใช้งานมาเลยครับ หันท้ายเครื่องนะให้หาคำว่า input แล้วก็เสียบสายแจ็คเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เสียบเข้ากับกล่อง แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเพิ่มซัพวูฟเฟอร์ให้กับทีวีง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับผม แต่ข้อระวังก็คือนะ ถ้าเราหรี่เสียงที่รีโมททีวีเนี่ย เสียงซับจะไม่ลดระดับเสียงตามนะฮะ ต้องมาลดเสียงที่รีโมทของกล่องดิจิตอลแทนครับ เสียงที่ออกทั้งสองนะ มันถึงจะค่อยๆลดพร้อมกันครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็มีเทคนิควิธีการต่อไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับ